การทดลองของฉันเดี๋ยวจะเริ่มแล้วสิ น่าจะนี่แน่นอน นะเพียงแค่กดปุ่มนี้นะทุกคนนะนี่สองอันนี้ก็ด้วย นี่นะแน่ใจหรอมันจะไปจริงๆเออใช่ใช่ใช่ เออจริง เพียงแค่กดปุ่มนี้ แล้วก็แค่นี้แหละรอประมาณ5 วินาทีนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมันจะพุ่งไปที่นู่นเลยนะ แต่ อ่ะช่างมันเถอะนะทุกคนไปเลย อุ้ย อุ้ย เจ็บ10 นาทีผ่านไป เออ โอ้ยลอยตัว เอ้ย ทำไมโอกาสเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโชคดีนะที่ฉันมีนี่ โอ้โหมีแต่ดาว ข้างนอกมันเออ ว่าแต่โทรไปหาไอ้ melon ดีกว่า เออ กดโทร ไอ้นี่เนี่ย เอ๊ะใครโทรมาวะเนี่ย ดูหน่อยดิ เอ๊ะเดี๋ยวได้ ฮัลโหลสวัสดีนะนายทำอะไรอยู่น่ะ เดี๋ยวแบบนะ ฮัลโหล ฟักทองนายอยู่ไหม โอ้ยเดี๋ยวนะมันเรียกอะไรวะ จะลอยตัวอยู่ อะไรนะ คือว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ฉันรู้สึกว่าฉันลอยตัวแล้วเข้าแอปเปิลแมนค่ะ อ่ะฉันติดนะ แล้วประตูก็ไม่เปิดสักที ช่างมันเถอะที่นี่ก็ ดาวเต็มไปเลยนะ นี่มีแต่ดาว แต่ฉันรู้สึกว่าข้างหน้ามีอะไรนะ ฮะนั่นมันอะไรวะน่ะ โอ้โหมันคือหลุมดำโอ้ my god โอ้หลุมดำชิบหายแล้วอ้าว หลุมดำ ทำไงดีเนี่ยฉันจะรอดไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ้าวเฮ้ยไม่มีอะไรเลยโอ้ย เปิดประตูทีดิโอเคเปิดประตูให้เรา เราออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว โอ้ย ฉันลอยล่องไปในอวกาศ โลนายอยู่ไหมเนี่ยโล อยู่ไหม อยู่อ่ะ เงอะไอเสียงอะไรวะ เฮ้ยต้องรีบไปบอกเขาว่าฉันกำลังลอยตัวอยู่ เฮ้ยย่า อ้อ เออโอ้ยเจ็บ เออคือเธอตัวฉันขาดอ่ะ โอเคจบแล้ว